สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมบ้านๆนะครับบ่ายนี้นะครับ ที่ชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เช่นเดิมนะครับแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ สวยๆเก่าๆนะครับหลายรายการนะครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไลน์นะครับ พระบ้านยอดนิยมหนึ่งหกสี่นะครับคลิปนี้นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับรายการแรกเป็น พระกิ่งเก่าบ้านๆหายากนะครับ นานๆมาทีนะครับกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ ซึ่งเป็นสุดยอดเกจิเก่าภาคตะวันออกนะครับ สวยงามนะครับผิวเดิมๆบ้านๆเก่าๆงดงามสุดๆนะครับต่อโค้ดนะครับใต้ฐานนะครับ โค้ดศาลาและก็เลขเก้าไทยนะครับ เป็นองค์ต้นๆนะครับองค์ที่เก้านะครับเลขมงคลนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับบ้านๆเก่าๆสวยๆ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ กิ่งเก่าสวยงามนะครับหลวงปู่ทิมยอดนิยมนะครับ วัดละหารไร่ครับ นานๆมาทีนะครับสวยเดิมนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับก็เป็นสุดยอดเกจิเก่านะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งประเทศนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์นี้กระแสเนื้อนะครับออกนวะนะครับ หน้าใหญ่ๆสวยๆนะครับ ผิวสวยงามมากนะครับเป็นผิวขัดแต่งนะครับ เนื้อออกสำริดโบราณครับ กิ่งยอดนิยมนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ กรุงเทพมหานครนะครับยุคแรกๆนะครับน่าจะประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบกว่าๆครับ กิ่งหลวงปู่โต๊ะ ต่อโค้ดนะครับ ผิวขัดนะครับสวยงามมากนะครับ โค้ดกระต่อคมชัดนะครับโค้ดต่อเต่าสองตัวนะครับและยันนะตรงกลางนะครับ ยันเอกลักษณ์ของท่านนะครับ หลวงปู่โต๊ะยอดนิยมนะครับบ้านๆเก่าๆสวยๆ ผิวสวยเดิมนะครับมาใหม่ๆนะครับสุดยอดหายากนะครับ แล้วก็เงิน ต่อกันด้วยองค์ที่สองนะครับพระเก่าสวยยอดนิยมนะครับบ่ายนี้นะครับองค์ที่สอง พระสมเด็จปกโพยอดนิยมครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆนะครับหลังเรียบนะครับ พระสมเด็จปกโพองค์ที่สอง มีหน้ามีตานะครับสวยงามนะครับปกโพเก้านะครับ เมตตามหานิยมครับหลวงพ่อกวยนะครับองค์ที่สอง ต่อกันด้วยเหรียญเกจิชื่อดังภาคใต้นะครับ ประมาณปีสองพันห้าร้อยนะครับเหรียญไหว้ข้าง พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับวัดสวนขันแห่งนครศรีธรรมราช ผิวเดิมๆสวยๆนะครับ เนื้อโลหะเก่ามากๆนะครับ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันครับไหว้ข้างกระถางธูปนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันครับ นครศรีธรรมราช สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับพระเก่าๆที่สวยนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญนั่งพานนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ หน้าทองนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เหรียญนั่งพาน หลวงปู่ทิมยอดนิยมนะครับ นานๆมาทีนะครับ เกจิชื่อดังนะครับ จังหวัดระยองครับ มาพร้อมกับพระกิ่งเลยนะครับ กิ่งโบราณนะครับ แล้วก็เหรียญนั่งพาน หลวงปู่ทิมหน้าทองสวยๆเก่าๆ เป็นเหรียญฉลองครบ แปดรอบนะครับ ปีหนึ่งแปดครับ สภาพยังสวยนะครับ สุดยอดพุทธคุณนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ สภาพเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะครับ ยุคโบราณนะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆครับ พระปิดตานเมฆพัดนะครับ หลังยันนะครับ ยันนูนครับ โชคลาภเมตตาค้าขายนะครับ ปิดตาหลวงพ่อทองวัดราชโยธากรุงเทพครับนเมฆพัดนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พระปิดตายุคโบราณครับ นานๆมาทีนะครับ เนื้อเมฆพัดหายากมากครับ หลวงปู่ทองยอดนิยมนะครับ วัดราชโยธากรุงเทพครับ แล้วก็พระปิดตานะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าโบราณนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ สองสี่แปดสอง นะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ พระปิดตายอดนิยมครับ หลวงพ่อเดิม พิมพ์สองหน้านะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่า สวยๆงามๆนะครับ หายากนะครับ สองหน้ายอดนิยมครับ หลวงพ่อเดิมนครสวรรค์ เนื้อชินตะกั่วนะครับ สวยงามมากครับ แล้วก็เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับ สองสี่หกศูนย์ นะครับ เหรียญหล่อพิมพ์จอบโบราณครับ สภาพยังสวยนะครับ เหรียญหล่อจอบหลวงพ่อเพชร หล่อหูขวางปากปิงนะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ วัดท่าหลวงนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรปลุกเสกนะครับ สมัยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ ความเก่าและความสวยนะครับ เป็นการเทหล่อโบราณนะครับ เนื้อออกสำริดครับ สุดยอดหายากนะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อเพชร ยุคแรกๆนะครับ เก่าๆสวยๆบ้านๆ ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ ของเด็ดๆเก่าๆนะครับ บ่ายนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ ผิวสวยงามเดิมๆนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ เหรียญหล่อยอดนิยม หล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็ก ผิวสวยงามมากนะครับ จอบเล็กยอดนิยมหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร สวยๆเก่าๆเดิมๆนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง พิมพ์แข้งติดนะครับ พิมพ์นี้นะครับ หล่อโบราณเก่า ไม่ผ่านการใช้นะครับ เหรียญหล่อเก่าเก็บบ้านๆนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เก่าสวยเดิมนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ สวยงามมากครับ เนื้อโลเนื้อโลหะก็เก่าแห้งมากนะครับ เหรียญหล่อสวยๆเดิมๆครับ วัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตร พระบ้านยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์ที่หนึ่ง เนื้อเก่าๆสวยๆแห้งๆครับ พร้อมกรอบเก่านะครับ พระสมเด็จนะครับ มาใหม่นะครับ องค์ที่หนึ่ง เนื้อสวยๆเดิมๆนะครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆองค์ที่หนึ่ง ติดต่อเข้ามานะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ พร้อมใช้นะครับ งดงามมากครับ เสน่ห์เมตตาสุดยอดนะครับ พระสมเด็จเก่าๆบ้านๆครับ คล้ายๆพิมพ์เจดีย์นะครับ พิมพ์นี้นะครับ เนื้อเก่าสวยเดิมครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ และก็องค์ที่สองนะครับ พระยอดนิยมบ้านๆนะครับ พระสมเด็จ เนื้อสวยงามครับ องค์ที่สอง มาใหม่ๆนะครับ มวลสารเยอะนะครับ พระสมเด็จ ยามบ่ายนี้นะครับ องค์ที่สอง เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ แห้งๆนะครับ เนื้อสวยเนียนละเอียดนะครับ ลำดับที่สอง พระสมเด็จ ยอดนิยมนะครับ งดงามมากนะครับ บ่ายนี้นะครับ พระบ้านยอดนิยม อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม